หนึ่ง การปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
การปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ประกอบด้วย หก หัวข้อหลักสำคัญ คือ หนึ่ง ความสัมพันธ์ของการปรับตัวและปัจจัยที่มีผล สอง รูปแบบการปรับตัว สาม การจัดการความเสี่ยงและการสร้างภูมิคุ้มกัน หรือความสามารถในการกลับคืนสู่สภาพเดิมจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สี่ วิถีการสร้างภูมิคุ้มกัน หรือความสามารถในการกลับคืนสู่สภาพเดิมจากสภาพอากาศและการปฏิรูป ห้า แนวทางการจัดการความเสี่ยง หก การจัดทำแผนที่การปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
หนึ่ง ความสัมพันธ์ของการปรับตัวและปัจจัยที่มีผล การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอาจเกิดผลต่อค่าเฉลี่ยของสภาพภูมิอากาศและระดับความรุนแรงของสภาพภูมิอากาศ ทั้งนี้การปรับตัวจำเป็นจะต้องพิจารณาให้ครอบคลุมทั้งความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศและการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ โดยการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเหล่านี้ทำให้เกิดผลกระทบและความเปราะบางในพื้นที่หรือระบบ แต่ระดับของผลกระทบหรือความเปราะบางจะขึ้นอยู่กับการเปิดรับของแต่ละพื้นที่หรือระบบต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยทั่วไปมักพบว่าพื้นที่หรือระบบจะมีการปรับตัวที่เกิดขึ้นเอง ซึ่งเป็นผลมาจากการดำเนินกระบวนการปรับตัวด้วยตัวเองของคนหรือชุมชนในพื้นที่ที่เรียกกันว่าการปรับตัวโดยเอกชน ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ผลกระทบและความเปราะบางจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจะถูกลดทอนลงที่เรียกว่าผลกระทบที่คงเหลือหรือผลกระทบสุทธิ ผลกระทบสุทธิจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจึงเป็นสิ่งกำหนดต่อการตอบสนองเชิงนโยบายของหน่วยงานภาครัฐ ซึ่งส่งผลต่อการดำเนินงานที่สำคัญสองด้านได้แก่ หนึ่ง การบรรเทาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศผ่านการลดก๊าซเรือนกระจกอันต้องดำเนินการโดยมนุษย์และผลการดำเนินงานจะช่วยลดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและผลกระทบที่เกิดขึ้นได้ สอง การปรับตัวต่อผลกระทบและความเปราะบางจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศผ่านกลไกหรือนโยบายของภาครัฐที่เรียกว่าการปรับตัวที่ต้องมีการวางแผนหรือการปรับตัวโดยสาธารณะอันจะต้องประเมินระยะเพื่อปรับแผนการปรับตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป สอง รูปแบบการปรับตัว จากรายงานฉบับที่ ห้า ของ ไอ พี ซี ซี กล่าวถึงการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในสองลักษณะได้แก่ หนึ่ง การปรับตัวต่อการเพิ่มขึ้น เป็นการปรับตัวที่มีวัตถุประสงค์หลักคือ การรักษาไว้ซึ่งความจำเป็น และการบูรณาการร่วมกันของระบบ หรือกระบวนการในระดับการพิจารณาที่กำหนด สอง การปรับตัวที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนรูป คือการปรับตัวที่เป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นฐานของระบบให้ตอบสนองต่อสภาพภูมิอากาศและผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนั้นๆ ทั้งนี้ การปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในรายงานฉบับที่ ห้า ของ ไอ พี ซี ซี มีการพิจารณาประเด็นของการจัดการความเสี่ยง การส่งเสริมความสามารถในการกลับคืนสู่สภาพเดิม และการเปลี่ยนรูป การวางแผนการปรับตัวและการนำไปใช้สามารถส่งเสริมได้ด้วยการดำเนินการร่วมกันในทุกระดับสังคม ตั้งแต่ระดับปัจเจกชน ไปจนถึงระดับรัฐบาล โดยที่ภาครัฐจะประสานความพยายามในการปรับตัวของท้องถิ่นและส่วนกลาง เช่น การป้องกันกลุ่มที่เปราะบางในสังคม การสนับสนุนความหลากหลายทางเศรษฐกิจ การให้ข้อมูล กรอบนโยบายและกฎหมาย และการสนับสนุนทางด้านการเงิน หน่วยงานภาครัฐในระดับท้องถิ่นและภาคเอกชน จะได้รับการยอมรับถึงความสำคัญต่อความสำเร็จของการปรับตัว โดยเฉพาะบทบาทที่มีต่อการขยายผลการปรับตัวของชุมชน ครัวเรือนและสังคม และบทบาทในการจัดการข้อมูลความเสี่ยงและการเงิน
การปรับตัวในขั้นต้นจะเป็นการลดความเปราะบางและลดการเปิดรับต่อความแปรปรวนของสภาพอากาศในปัจจุบัน รวมถึงการดำเนินงานเพื่อผลประโยชน์ร่วมและวัตถุประสงค์อื่นๆ ที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการกลับคืนสู่สภาพเดิมสำหรับสภาพภูมิอากาศในกรณีต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
ตัวอย่างของกลยุทธ์การปรับตัวที่สร้างความเข้มแข็งในวิถีการดำรงชีพ ส่งเสริมการพัฒนาและลดความยากจน รวมถึงการปกป้องสังคมที่ดีขึ้น คือ การบริหารพื้นที่และแหล่งน้ำที่เหมาะสมขึ้น การกักเก็บและการให้บริการเกี่ยวกับน้ำที่ดีขึ้น การสร้างการมีส่วนร่วมที่เพิ่มขึ้น การวางแผนและการให้ความใส่ใจกับพื้นที่เมืองและพื้นที่ชานเมืองที่ได้รับผลกระทบจากการอพยพย้ายถิ่นฐานของคนจนเป็นต้น
การปรับตัวจะต้องมีการวางแผนและการปฏิบัติที่สอดคล้องกับสถานการณ์ บริบททางสังคมและวัฒนธรรม การรับรู้ถึงความเสี่ยง การตระหนักถึงความสนใจที่หลากหลาย และความคาดหวัง อันจะเป็นประโยชน์ต่อกระบวนการตัดสินใจ นอกจากนี้ การนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาบูรณาการร่วมกัน ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการปรับตัว เครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์ที่มีอยู่และที่จะเกิดขึ้นใหม่ ช่วยขับเคลื่อนการปรับตัว โดยเป็นสิ่งจูงใจสำหรับการรับมือและการลดผลกระทบ เช่น การเงินจากภาครัฐและเอกชน การตั้งราคาสำหรับแหล่งทรัพยากร ค่าปรับและเงินช่วยเหลือ การกู้เงิน การจ่ายค่าบริการทางสิ่งแวดล้อม กลไกทางการเงินสำหรับความเสี่ยงทั้งในภาครัฐและเอกชน การวางแผนที่ไม่เหมาะสม เช่น การให้ค่าผลลัพธ์ระยะสั้นมากเกินไป ความล้มเหลวจากการดำเนินงาน เป็นผลให้เกิดการปรับตัวที่ไม่เหมาะสม ซึ่งอาจจะเพิ่มความเปราะบาง หรือเปิดรับของกลุ่มเป้าหมายในอนาคต รวมไปถึงการประเมินในเชิงต้นทุนและผลประโยชน์ อาจจะนำไปสู่การตัดสินใจที่ไม่เป็นกลางต่อกลุ่มคนยากจน และระบบนิเวศ หรือสิ่งอื่นๆในอนาคต ที่อาจจะไม่ถูกพิจารณา หรือให้ความสำคัญที่น้อยเกินไป
สี่ วิถีการสร้างภูมิคุ้มกันหรือความสามารถในการกลับคืนสู่สภาพเดิมจากสภาพอากาศและการปฏิรูป วิธีการสร้างภูมิคุ้มกันหรือความสามารถในการกลับคืนสู่สภาพเดิมจากสภาพอากาศ เป็นกระบวนการทำให้มั่นใจได้ว่าสามารถจัดการความเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะสามารถนำไปปฏิบัติและมีความยั่งยืน โอกาสสำหรับวิธีการสร้างภูมิคุ้มกันหรือความสามารถในการกลับคืนสู่สภาพเดิมจากสภาพอากาศเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน มีพื้นฐานสัมพันธ์กับการบรรเทาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ นอกจากนี้ การปฏิรูปการตัดสินใจ และการปฏิบัติเชิงเศรษฐกิจ สังคม เทคโนโลยี และการเมือง จะช่วยส่งเสริมภูมิคุ้มกัน หรือความสามารถในการกลับคืนสู่สภาพเดิมจากสภาพอากาศ หนึ่ง แนวทางการลดความเปราะบางและความเสี่ยง การส่งเสริมการพัฒนามนุษย์ในด้านการเข้าถึงความรู้ ได้แก่ การเข้าถึงเทคโนโลยี อาหาร การบริการด้านสาธารณสุข การกินดีอยู่ดี ฐานะทางสังคม รวมไปถึงการลดความไม่เท่าเทียมของเพศ และชุมชนชายขอบ การลดความยากจน ได้แก่ การเข้าถึงทรัพยากรท้องถิ่น กรรมสิทธิ์ที่ดิน การลดความเสี่ยงต่อภัยพิบัติ สวัสดิการและความปลอดภัยของชุมชน และระบบประกันภัย การเพิ่มความหลากหลาย ด้านเศรษฐกิจและสังคม เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นของชุมชน การปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน การเข้าถึงเทคโนโลยี และการเพิ่มประสิทธิภาพระบบการตัดสินใจ การปรับเปลี่ยนระบบการปลูกพืช การเลี้ยงสัตว์ และการทำประมงที่เหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลง การจัดการความเสี่ยงต่อภัยพิบัติ ได้แก่ การจัดเตรียมระบบเตือนภัย เพื่อลดและป้องกันความเสี่ยง การจัดทำแผนที่ความเสี่ยงและความเปราะบาง การจัดการทรัพยากรน้ำในรูปแบบที่หลากหลาย การสร้างแหล่งลี้ภัยจากภัยพิบัติต่างๆ การปรับปรุงสิ่งก่อสร้างและระบบเมืองต่างๆ ที่รับมือกับสภาพอากาศที่รุนแรง สอง การปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้น การปรับตัวด้านโครงสร้างทางกายภาพหรือสิ่งปลูกสร้าง ผ่านการจัดการด้านวิศวกรรม เทคโนโลยี เชิงระบบนิเวศ และการให้บริการ การปรับตัวด้านโครงสร้างเชิงสถาบัน หรือการบริหารจัดการชุมชนหรือเมือง ผ่านการจัดการเชิงเศรษฐศาสตร์ ข้อกำหนดและกฎหมาย และนโยบายหรือโครงการของภาครัฐหรือของประเทศ การปรับตัวด้านโครงสร้างทางสังคม ผ่านการจัดการการศึกษา การให้ข้อมูลข่าวสาร และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม สาม การปฏิรูปที่เกิดจากผลการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ด้านวิธีปฏิบัติที่เป็นการสร้างนวัตกรรมทางสังคมและเทคโนโลยี การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การปรับโครงสร้างเชิงสถาบัน และการจัดการที่ทำให้ผลลัพธ์จากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศลดลงอย่างมาก ด้านการบริหารจัดการในเรื่องการเมือง สังคม และระบบนิเวศ ที่ตัดสินใจกำหนดแผนปฏิบัติการ และเลือกการดำเนินการที่คำนึงถึงการลดความเปราะบางและความเสี่ยง และการส่งเสริมการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการบรรเทาการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ควบคู่ไปกับการพัฒนาที่ยั่งยืน ด้านปัจเจกชน ในเรื่องความเชื่อ ค่านิยม และโลกทัศน์ หรือการรับรู้โลกที่ปรับเปลี่ยน อันเกิดจากสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลง ขั้นที่หนึ่ง การกำหนดผู้บริหารจัดการหรือผู้รับผิดชอบหลัก เป็นขั้นตอนเริ่มต้นเพื่อกำหนดผู้ที่มีบทบาทหน้าที่สำคัญที่เกี่ยวข้อง ที่จะกำหนดเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของกระบวนการจัดทำแผนการปรับตัวต่อไป ทั้งยังมีหน้าที่ในการมอบหมายผู้มีส่วนได้เสีย และคณะทำงานเชิงเทคนิค โดยอาจจะพิจารณาจากเจ้าหน้าที่ภาครัฐเป็นสำคัญ ขั้นที่สอง การจัดตั้งกรรมการหรือคณะทำงาน เป็นขั้นตอนการดำเนินงานเพื่อตอบโจทย์เป้าหมายและวัตถุประสงค์ในการจัดทำแผนการปรับตัว ทั้งนี้คณะทำงานเชิงเทคนิค ควรจะกำหนดเป็นคณะทำงานแบบองค์รวม หรือคณะผู้เชี่ยวชาญด้านการปรับตัว ที่ครอบคลุมประเด็นการพิจารณาสำคัญสำคัญต่างๆอย่างครบถ้วน ได้แก่ ด้านเศรษฐกิจ สุขอนามัยและสังคม โครงสร้างพื้นฐานและสิ่งก่อสร้าง และด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นต้น ขั้นที่สาม การจัดทำแผนปฏิบัติการ การปรับตัวสำหรับภาคส่วนหลัก เป็นขั้นตอนในการจัดเตรียมประเภท และลำดับความเปราะบาง ที่จะนำไปใช้กำหนดแผนการปรับตัวสำหรับภาคส่วนหลัก ที่มีความเสี่ยงต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เช่น ทรัพยากรชายฝั่ง ทรัพยากรน้ำ ความหลากหลายทางชีวภาพ โดยภาครัฐอาจจะมีความมุ่งหมายในการรวบรวมภาคส่วน หรือว่าพื้นที่ที่มีความเปราะบางทั้งหมด เท่าที่เป็นไปได้ หรืออาจเป็นการจัดลำดับความสำคัญของภาคส่วนหรือพื้นที่ และกำหนดพื้นที่เป้าหมาย เพื่อที่จะจัดการการปรับตัวบนพื้นฐานของทรัพยากรที่มี และจัดทำแผนปฏิบัติการที่สำคัญเริ่ม ขั้นที่สี่ เป็นขั้นตอนการกำหนดแผนการดำเนินงานที่จำเพาะกับพื้นที่หรือว่าชุมชนที่มีลำดับความสำคัญ โดยอาจเป็นพื้นที่หรือชุมชนที่ได้รับผลกระทบอย่างมาก หรือกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ผู้สูงอายุ ทั้งนี้ต้องรวบรวมนโยบายจากการจัดผลกระทบที่มีอยู่แล้ว เพื่อลดความเสี่ยง การกำหนดทางเลือก การจัดการ การวิเคราะห์ทางเลือกนโยบาย การจัดลำดับความสำคัญ และคัดเลือกมาตรการที่เหมาะสม เพื่อเสนอต่อผู้บริหารจัดการต่อไป ขั้นตอนที่ห้า การบริหารจัดการทางเลือกการปรับตัวอย่างเป็นระบบ เป็นขั้นตอนการคัดกรองทางเลือกการปรับตัวที่พิจารณาจากปัจจัย ด้านผลกระทบของสภาพภูมิอากาศ ความเร่งด่วนของการปรับตัวและความเปราะบาง ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการปรับตัว ความเป็นไปได้ในการนำไปปฏิบัติในกรอบการพิจารณาด้านเทคนิค สังคม โครงสร้างเชิงสถาบัน เศรษฐกิจ การเมือง และอื่นๆ และประเด็นด้านผลประโยชน์ร่วม รวมถึงการลดก๊าซเรือนกระจก ซึ่งขั้นตอนนี้อาจจะเลือกใช้ตามเกณฑ์มาตรฐาน และการให้คะแนนโดยผู้เชี่ยวชาญ โดยอาจผ่านการประชุมวิเคราะห์ในการกำหนด ทบทวน เพื่อให้เกิดความมั่นใจในการประเมิน ขั้นตอนที่หก การประเมินละเอียดสำหรับทางเลือกการปรับตัว เป็นขั้นตอนการพิจารณารายละเอียดของทางเลือกในการปรับตัวที่ผ่านการคัดกรองเบื้องต้น โดยอาจใช้เครื่องมือประกอบการพิจารณา เช่น ตารางเมตริก ความเป็นไปได้ของมาตรการปรับตัว ควรพิจารณาด้านประสิทธิภาพของการปรับตัว ค่าใช้จ่ายในการดำเนินมาตรการ ข้อกำหนดด้านกฎหมาย ความเชี่ยวชาญเชิงเทคนิค และความเข้าใจในการนำไปปฏิบัติ ทั้งนี้ผลของการพิจารณาควรดำเนินการผ่านการประเมินด้วยเกณฑ์การตัดสินใจ ร่วมกับการรับฟังความคิดเห็นจากคณะทำงาน หรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อให้ได้มาตรการในการปรับตัวที่เป็นที่ยอมรับในวงกว้างเป็นสำคัญ ขั้นตอนที่เจ็ด การพิจารณาผลที่ตามมา และผลกระทบของแผนปฏิบัติการการปรับตัว เป็นการพิจารณาว่าหากมีการดำเนินการทางเลือกการปรับตัวนั้นๆแล้ว จะมีผลอย่างไรต่อภาคส่วน พื้นที่ หรือชุมชนที่เกี่ยวข้อง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลเสียจากการดำเนินมาตรการ หรือให้ทราบถึงผลประโยชน์ร่วม ขั้นตอนที่ แปด การจัดทำรายงานที่รวบรวมประเด็น วิเคราะห์ผลกระทบด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม ของมาตรการด้านการปรับตัวที่คัดเลือกไว้ หก การจัดทำแผนการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ด้วยการจัดการความเสี่ยง ประกอบด้วย กระบวนการประเมิน การปฏิบัติ การประเมินใหม่ และการตอบสนอง การจัดการความเสี่ยงประกอบไปด้วย สอง ปฏิสัมพันธ์ สอง ระดับ คือ ปัจจัยภายนอก และปัจจัยภายใน โดยปัจจัยภายนอกจะมีผลตลอดกระบวนการทั้งหมด และส่งผลต่อผลลัพธ์ของกระบวนการ ส่วนปัจจัยภายในจะเป็นการอธิบายถึงกระบวนการปรับตัวนั้นๆ โดยปัจจัยภายในจะเริ่มต้นด้วยส่วนวิเคราะห์ที่กล่าวถึงปฏิสัมพันธ์ ระหว่างความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นและการตอบรับ และระหว่างการพัฒนาและทางเลือกของการปรับตัว กระบวนการนี้ต้องการทบทวนเกณฑ์และวัตถุประสงค์ของการปรับตัว ซึ่งในที่สุดจะนำไปสู่การตัดสินใจเลือกทางเลือกที่เหมาะสม ปัจจัยภายในยังครอบคลุมถึงการนำไปใช้ของปฏิบัติการ การตรวจวัด และการทบทวน